โอ้โหเฮีย มึงเชื่อไหมมันดักพวกกูอะรถมอไซค์ทุกรุ่นนะประมาณสามสิบคันดักพวกกูห้าคน ดักพวกกูเลยห้าคน โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับอยู่ผม JAME นะครับผมก็วันนี้มาเปิดคลิปคนเดียวอีกหนึ่งเช่นเดิมแล้วก็ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมถึงปิดคลิปนั้นไปโดยที่ลงไม่ถึงวันก็มีหนึ่งคอมเมนต์ที่แบบว่าผมก็รู้สึกว่าเออโอเคเว้ยมันก็อาจจะเป็นเรื่องจริงที่แบบว่าน้องคนนั้นเขาบอกเขาบอกว่าพี่ครับลบคลิปเถอะเขาอาจจะเอาคลิปของเราเนี่ยไปบิดเบียนคดีโอเคผมก็ทำการปิดคลิปนั้นไปแล้วนะครับผมก็วันนี้เหมือนทุกคนจะชอบในการที่ผมเล่าเรื่องนะครับผมนะและวันนี้นะครับผมก็มีการหยิบเรื่องขึ้นมาเล่าในอดีตนะเป็นเรื่องของอดีตไปแล้วนะครับผมนะในเนื้อเรื่องเนี้ยมีไอ้ปาล์มอยู่ด้วยขออนุญาตหยิบเป็นเรื่องการเป็นนักเรียนดีกว่านักเรียนนะครับผมนะเอามาตั้งแต่มัธยมเลยแล้วกันเพราะว่าตอนประถมเนี่ยมันมีเยอะแต่ว่าวันนี้ผมจะหยิบเรื่องที่แบบว่าผมอยู่กับไอ้ปาล์มแล้วกันนะครับผมที่ไอ้ปาล์มมันเป็นแบบว่าชี้แจงได้ว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นจริงโดยที่ผมไม่ได้เฟกให้ทุกคนได้ฟังอ่ะเออผมไม่ได้แต่งเรื่องขึ้นมาเอาเป็นเรื่องที่แบบว่าไอ้ปาล์มมันเห็นแล้วก็มันสามารถยืนยันได้ว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นจริงอ่ะเออโอเคไหมผมก็อยู่กับไอ้ปามาตั้งแต่ม สอง ของโรงเรียนมัธยมชื่อโรงเรียนว่าโรงเรียนเสียอาโพธินะครับผมก็เป็นโรงเรียนที่ดีนะครับผมนะแนะนำให้ไปเรียนกันนะครับผมน้องๆที่หาโรงเรียนใครที่จบป หก เนี่ยอยากต่อม หนึ่ง ก็โรงเรียนในปราจีนบุรีมีเยอะมากแต่อยู่ที่คนว่าคนจะเลือกโรงเรียนอะไรแต่ตัวผมเนี่ยผมจบปมาเนี่ยผมก็เลือกเป็นโรงเรียนเสียอาโพธิเอาเราเข้าเรื่องกันเลยแล้วก็มีเสื้อมานี่นี่นี่มันจะได้ดูคล้ายๆคลึงกับแบบว่าอยู่ในช่วงเวลานั้นนะครับผมนะ เรื่องนี้ผมอยากจะบอกให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมนะแล้วก็เรื่องแรก นะครับผมเป็นเรื่องที่อยู่โรงเรียนเสียโพธิแล้วกันเอาเริ่มมาตั้งแต่ม สอง เลยม หนึ่ง เนี่ยผมจะเป็นเด็กติ๋มๆอาจจะไม่ค่อยมีเรื่องเพราะว่าอยู่ในกฎเกณฑ์นะนะแต่พอขึ้นม สอง เนี่ยมันก็เริ่มรู้แล้วว่ากฎเกณฑ์นี้เป็นยังไงเราต้องอยู่แบบไหนแล้วก็ผมเนี่ยจะมีพี่ที่เป็นรุ่นใหญ่ในโรงเรียนคือผมอยู่ม สอง พี่ผมก็จะอยู่ประมาณม ห้า หรือม หก นี่แหละนะครับผมนะพี่ผมจะเป็นรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ที่บอกเนี่ยอาจจะแบบว่ายังกระแพ้ครูเหมือนเดิมนะเออแต่ว่าพี่ผมก็สามารถที่จะดูแลผมได้แล้วก็คุ้มกระหัวเราได้แล้วกันเออเราก็ต้องมีพี่อยู่ในโรงเรียนนั้นและวันนั้นนะครับผมนะเป็นเรื่องที่แบบว่ามันใกล้กีฬาสีผมเนี่ยอยู่กับปามเป็นวันกีฬาสีของโรงเรียนตอนหน้าปามเข้ามาแล้วปามเข้ามาตอนม สอง แล้วผมจะบอกกันว่าตอนที่ปามเข้ามาคือผมก็ยังไม่ค่อยได้สนิทกับปามแล้วพอเริ่มคุยเริ่มอะไรกันพอทีนี้ก็รู้จักกันแล้วก็สนิทกันขึ้นมาและวันนั้นเป็นวันอย่างที่บอกไปเป็นวันกีฬาสีก็เล่นกีฬาสีเล่นอะไรกันไปหมดละกีฬาสีเนี่ยโรงเรียนอ่ะมันจะติดอยู่กับถนนแล้วคนที่แบบว่าเข้ามาในโรงเรียนได้คือมาดูพวกเราเล่นกีฬาสีแล้วก็แบบว่ามันจะมีมันไม่ได้เรียนโรงเรียนเดียวกับผมคือว่าไอ้คนเนี้ยคือมันมาหาเพื่อนมันที่เรียนโรงเรียนเดียวกับผมและไอ้คนที่เป็นเพื่อนกับมันก็เป็นเพื่อนกับผมเหมือนกันมันก็ไม่ได้รู้จักผมอ่ะผมก็ไม่ได้รู้จักมันมันมาหาเรื่องผมมั้งก็เดินอยู่ดีๆกับเพื่อนผมไอ้ปาล์มอะไรอย่างเงี้ยผมก็เดินอยู่ดีมันเดินมาหาเรื่องผมมันบอกกับผมว่ามึงต่อยกับกูไหมมันมีคนดีๆที่ไหนที่แบบเดินมาแล้วก็ท้าคนอื่นต่อยแล้วผมก็เป็นคนแบบว่าไม่ยอมคนพี่กูก็ใหญ่ในโรงเรียนเนี่ยกูกลัวมึงเหรอผมก็บอกว่าเอาป่ะ เอาไหมล่ะมึงนัดวันมาเลยตรงไหนสถานที่ที่แบบว่าเด็ดๆเลยในโรงเรียนนี้ทุกคนที่อยู่โรงเรียนเนี้ยรู้ดีผมพูดขึ้นมาทุกคนรู้จักแน่คือหลังตึกหลังตึกที่เป็นสนามมวยที่แบบว่าโรงเรียนนี้ต้องต่อยกันทุกเย็นใครแบบเหม็นที่หน้ากันมึงเจอกูหลังตึกอ่ะคำพูดนี้มันจะเกิดขึ้นมาแต่ที่เนี้ยหลังตึกอ่ะมันเริ่มจางแล้วเพราะว่าครูเนี่ยเขามาตรวจทุกวันทุกวันทุกวันกลัวแบบว่ามันเป็นพฤติกรรมซ้ำซากทีนี้ผมก็เลยบอกว่าเจ้าที่ไหนมึงนัดมาเลยผมเล่นกีฬาสีเสร็จใช่ไหมแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นการสอบใกล้ๆปิดเทอมพอทีเนี้ยแบบว่าโรงเรียนมันเลิกเร็วเพราะว่าการสอบปิดเทอมเนี่ยมัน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 เลิกสามโมงมันก็มา ตามนัดแหละว่าวันนี้มึงเอากับกูแน่แต่ทีเนี้ยผมจะบอกว่าหลังตึกอะครูเขามาตรวจใช่ไหมมันก็จะมีอีกหนึ่งที่ที่แบบว่าตรงเนี้ยที่โหดเลยต่อยกันให้ตายยังไงก็ไม่มีใครมาห้าม
ฮะ
ของจริงไอ้หลังไอ้หลังอยู่นี่นะเห็นหน้าไอ้หลังไหมมันคือสถานที่เขาเรียกว่าหลังโรงกะปิผมพูดคำนี้ไปทุกคนที่อยู่โรงเรียนเสียโพดรู้ดีแน่นอนมันจะเป็นแบบสระน้ำใหญ่เว้ยลองนึกภาพตามผมนะสระน้ำใหญ่แล้วก็อาจจะมีแบบบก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 แบบขับรถมาจอดได้อะไรได้คือแบบสถานที่กว้างต่อยกันได้อะมันก็นัดผมที่นั่นผมก็ไปมีผมก็คือ JAME มีปามก็คือเพื่อนผมไอ้ปามไอ้ปามเอ็นทีนะแล้วก็ไอ้วุฒไอ้วุฒนี่สาบสูญไปแล้วไม่รู้มันไปอยู่ไหนเหมือนกันเว้ยมันเป็นเพื่อนผมตั้งแต่สมัยเรียนอยู่กันไอ้บาสไอ้บาสที่บ้านอยู่กอกสมบูรณ์ตอนนี้มีลูกมีเมียไปแล้วประมาณสี่คนเนี่ยเลยที่ผมไปแต่ว่าผมต่อยตัวตัวกับมันผมบอกเลยผมเอาตัวตัวไม่ต้องเกี่ยวกับเพื่อนกูมึงกับกูเลยตัวตัวกันผมก็ไปรอมันแล้วก็มีพี่แบบว่ามันเป็นพี่แถวบ้านของไอ้คนนั้นเออมันก็เป็นพี่ของไอ้คนนั้นแต่ว่ามันน่ะรู้จักกับผมไอ้พี่ของไอ้คนนั้นก็รู้จักกับผมเหมือนกันเขาชื่อพี่กรณ์พี่กรณ์เนี่ยมาคนเดียวนะครับผมนะแบบว่ามาคุมอะเนาะกลัวแบบว่าฆ่ากันตายอะไรเงี้ยคือกลัวต่อยกันตายอ่ะก็เลยมาคุมผมก็ยืนรอไปแล้วก็จอดรถรอเลยมึงเอาไงมึงก็เอาอะวันนี้กูว่าพร้อมบวกกับมึงเพราะว่ามันใกล้ปิดเทอมแล้วก็ปิดเทอมก็คือจบผมก็รอไปแล้วประมาณครึ่งชั่วโมงไม่มาทีวะพี่กรณ์ก็เลยโทรไปบอกว่าเอ้ยมึงมาหรือยังเขาก็รอมึงอยู่มันบอกว่าใกล้ถึงแล้วโอเคผมก็รอแล้วทีเนี้ย ตอนแรกอะที่ผมเห็นอะคือมันมาหน้าโรงเรียนคือมันมามอไซค์แล้วพอทีนี้ผมเห็นรถกระบะคันนึงเป็นรถกระบะสีดำคันใหญ่เลยผมก็เริ่มเอะใจแล้วไอ้เหี้ยมึงเอากระบะมึงเอาพวกมาเปล่าเนี่ยมึงกระทืบกะกระทืบกูเลยปะเนี่ยเห็นท่าไม่ดีแล้วผมเลยบอกกับเพื่อนผมไอ้พวกไอ้ปาล์มบอกว่ากลับพอทีนี้พากันกลับพี่กรณ์ก็บอกว่าให้กลับเลยเริ่มท่าไม่ดีผมก็กลับพอนี้ขี่รถออกมาผมก็ขับ Super Cub กันทุกคันเลยเพื่อนผมมีแต่คนขับ Super Cub ก็ขับ Super Cub ทุกคัน
เฮ้ยจะหนีทีก็หนียากด้วยสับเกียร์ยาก
ขี่ไปเลยออกมาเส้นใหญ่แล้วถนนใหญ่โอ้โหเหี้ย มึงเชื่อไหมมันดักพวกกูอะรถมอไซค์ทุกรุ่นนะประมาณสามสิบคันดักพวกกูห้าคน
อืม
ดักพวกกูเลยห้าคนแล้วพอทีนี้มันไม่มีทางหนีตอนแรกอะบ้านเราอะต้องกลับมาทางหน้าโรงเรียนแล้วผ่านหน้าโรงเรียนขึ้นไปเสียโพดฝั่งโน้นผมก็ต้องเข้าลายพระหัตถ์ขี่ตรงเข้าไปในลายพระหัตถ์โอ้โห คือมันรวมเด็กบ้านมันอะเพื่อที่มาเอาพวกผมคือมันไม่ได้กะตัวตัวเว้ยมันกะมารุมพวกผมเลยจนพอทีนี้พวกผมหนีได้ผมเข้าบ้านเลยเอาสมมติพวกมึงเป็นมึงมึงจะบวกไหมไอ้เหี้ยคนเยอะขนาดมึงบวกไหม
ยิ้มก็ไม่ไหวแล้วไงแต่สามสิบคนน่ะ
เรื่องนี้ถามไปปามได้กูไม่ได้โกหกถามปามได้เลย มึงจะบวกไหมถ้ากูถามมึงอ่ะเออมึงก็ไม่บวกมึงก็ต้องหนีแบบกูกูก็พาทุกคนหนีแต่วันนั้นหนีรอดหนีได้ถ้าถามว่าทำไม
ถ้าไม่รอดพี่กูจะอยู่ถึงวันนี้ไหม
ผม ถึงไม่บอกพี่ผมที่ผมบอกว่าพี่ผมเป็นรุ่นใหญ่อะไรเงี้ยคือแบบว่ามันเป็นเรื่องที่แบบเออกูก็คิดว่าตัวตัวกูก็ไม่เอาพี่กูมาก็ได้เอาเพื่อนกูเนี่ยประกันมึงรุมกูเพื่อนกูช่วยแต่ว่าอันนี้มันเยอะเกินไปมันก็จะแม้สามสิบคนกูต้องเอาตัวรอดกลับมาที่บ้านให้ได้ก่อนคือกูมีเรื่องมีอะไรเนี่ยกูไม่เคยบอกแม่กูเลยกูจบด้วยตัวเอง จนมาแบบว่าพอมารู้ทีหลังอันเนี้ยเรื่องโคตรพีคพอมารู้ทีหลังคือแบบว่าบ้านมันอะชื่อหมู่บ้านว่าหนองกาน้ำอันนี้ผมขอพูดชื่อเลยบ้านมันชื่อหมู่บ้านว่าหนองกาน้ำและบ้านที่ผมอยู่ตอนที่เรียนเสียโพ่นเนี่ยผมอยู่กับแม่ชื่อหมู่บ้านว่าดอนหัดหินใกล้ๆกันเลยใกล้ๆไม่ห่างกันจนมารู้ทีหลังว่าไอคนนั้นกับผมเป็นญาติกัน
เอา
งงไหมกูยังงงเลยว่ากู
มึงเป็นญาติกันเหรอมึงจะฆ่ากันนะนะ
กูเออกูเป็นญาติกับมึงได้ยังไงกูก็ไม่รู้ว่าญาติโกโหติกาของมึงอ่ะเป็นญาติกับแม่กูหรือเปล่าแต่สุดท้ายแล้วมันบอกว่ามันกับเราเนี่ยเป็นญาติกันไอ้ที่กูก็งงว่าเอ้ยมึงกับกูเป็นญาติกันจริงหรือเปล่าวะ
แล้วคนที่มาต่อยพี่ชื่ออะไรที่มันจะมารุมอ่ะ
มันมันมันไม่ได้ต่อยไงมันไม่ได้ต่อยกูจนแบบว่ามันมันมันรู้ทีหลังแล้วพอทีนี้ก็จบหายกันไปเลย Facebook อะตอนนั้นอะมันก็ยังไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นนะเว้ยมันไม่ด่ากันในแชทอะคือมันด่ากันต่อหน้าเลยเว้ยกูด่ากับมึงต่อหน้าได้เลยอะไรอย่างเงี้ยมันบอกกับผมว่ามันอะเป็นญาติกับผมผมก็แบบว่าเออผมก็นึกคิดว่าเออถ้าเป็นญาติกับกูแล้วมึงจะต่อยกับกูเพื่ออะไร <laughs> มึงจะมาท้ากูต่อยทำไมถ้ามึงเป็นญาติกับกูโอเคหลังจากนั้นก็จบกันไปไอ้ปิดเทอมใหญ่ใช่ไหมปิดเทอมปีใหม่สอบเสร็จกะไอ้ปลายปีอะมันก็จะปิดปีใหม่ใช่ป่ะแล้วมาเดือนเมษาเป็นสงกรานต์ปีก่อนโควิดโอ้เรื่องนี้ก็นานเหมือนกันนะสามสี่ห้าปีได้อ่ะ
โอ้ ไม่ใช่ก่อนโควิด
เออก่อนโควิดเป็นเรื่องก่อนโควิดเรื่องเนี้ยจนแบบว่าผมขับรถไปบ้านแม่แล้วจะกำลังจะกลับบ้านมาบ้านนี้แหละตอนนั้นก็เริ่มทำ
นานอ่ะ
YouTube กับปาล์มแล้วมาบ้านนี้แหละกำลังจะกลับโอ้โหเฮีย
แก๊งไหนเนาะ
แล้วคือแบบว่าไหลไหลสงกรานต์อ่ะคือรถมันติดกันใช่ไหมไม่รู้ดวงอะไรไม่ไปเจอมันผมขับรถมาคนเดียวมันมากันเยอะเลยพอไปถึงไม่ตะโกนให้กู
คงยังไม่ต่อยกันหรอกเป็นญาติกันอะ
เกือบแต่ไม่ต่อยเสียงมันคุ้นคุ้นหูว่าไอ้นี่มันใครวะ ผมเลยวนรถกลับเลย ไม่รู้ว่าโดนก็โดนไม่โดนก็ละโอเคพอไปถึงผมกอดคอเลยผมล็อกคอผมล็อกคอ มึงเอาไงหน้าเจือนมึงว่าหน้าเจือนใส่ผมโอเคมาพอหน้าเจือนแล้วผมไม่รู้ว่าปฏิกิริยาที่ผมคล้องคอมาแล้วผมถามว่ามันจะเอายังไงเนี่ยมัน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 รู้สึกยังไงแต่ผมผมบอกว่าวันนั้นถ้าเป็นยังไงเป็นกันผมเอาหมดคือถ้ากลัวชีวิตรอดได้ในวันนั้นมึงเจอกูเพราะว่าผมก็บอกแบบรุ่นใหญ่อะไรผมแล้วว่าจะมีอะไรปัญหาแต่พอมารู้ทีหลังว่ามันกับผมเป็นญาติกันอะไรอย่างเงี้ยรุ่นใหญ่ก็อาจจะเข้ามายุ่งไม่ได้ผมก็เลยไปล็อกคอเลยถามว่ามึงจะเอายังไงแล้วพี่ก็มาห้ามไอ้พี่คนชื่อกรพี่คนเดินมาห้ามบอกว่ามึงจะทำกันทำไมมึงก็เป็นญาติกันอะไรอย่างเงี้ยมึงโอ้ยมึงก็เป็นพี่น้องกันมันก็บอกว่าโอเคมึงกับกูจบผมจับมือ ขับรถกลับบ้านจบวันนั้นน่ะเป็นเรื่องที่แบบว่ามันอะไรไม่รู้ผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดมาจากอะไรอย่างเงี้ยแต่เรื่องเนี้ยเป็นเรื่องแรกที่ผมอยากเล่าให้ทุกคนฟังและเรื่องถัดไปก็เป็นเรื่อง ใน มัธยมเหมือนกันเรื่องนี้เด็ดแล้วมีไอ้ปามอยู่ด้วยไอ้ปามยืนยันได้เรื่องนี้ผมรับจบเองทุกอย่างและเรื่องแรกเรื่องนี้นะครับผมนะผมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมแล้วก็เรื่องต่อไปใครอยากฟังเม้นมาเป็นเรื่องที่แบบว่าไอ้ปาล์มยืนยันได้เลยว่าโดนตีแบบครูตีเลยอ่ะครูตีแบบเจ็บมากๆกูโดนวันนั้นสามทีเนื้อแตกอ่ะ
โอ้ยเหี้ย
<laughs> เรียกอยากฟังไหม
มึงใช้ไม้อะไรตีอ่ะ
ไม้ไหว
โอ้โห
ยุคนั้นมีแต่ไม้ไหวหมดนะผมนะใครอยากฟังก็คอมเมนต์เข้ามานะครับผมนะแล้วก็อยากให้ทุกคนเม้นว่าที่ผมมาเล่าแบบเนี้ยทุกคนชอบไหมนะครับผมนั้นในเรื่องภายในอดีตแล้วก็ช่วงนี้สี่คิงกำลังดังนะนะมีเรื่องมีเรื่องแบบผมเป็นสี่คิงด้วยตอนนั้นไล่ปามก็ยืนยันได้ผมจะหยิบเรื่องที่แบบว่าไอ้ปามมันเห็นแล้วใครก็ที่แบบยืนยันได้ว่าเรื่องนี้แม่งเกิดขึ้นจริงอ่ะผมจะหยิบเรื่องนั้นขึ้นมาแต่ถ้าแบบว่าเป็นเรื่องที่แบบคนคนอื่นไม่เห็นอย่างเงี้ยเพื่อนผมยืนยันไม่ได้ผมจะไม่เอามาเล่าหรอกอันนั้นเป็นเรื่องที่แบบว่าสงอกสงแงะอะไรเงี้ยโอเคคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe นะครับผมใครชอบชื่นชอบคลิปนี้ผมก็อยากเป็นนักเล่านะแต่เริ่มเสียงเริ่มแหบแล้วไอ้หลังนะผมนะก็ฝากกดไลค์กด subscribe และไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมใครอยากฟังเรื่องต่อไปคือแบบว่าอ่ะเกริ่นไว้ก่อนเกริ่นไว้ก่อนเลยเอารองเท้าไปปาหน้าผู้หญิงแล้วโดนตีตำรวจเกือบจับ
โอ้กูเคยฟังแล้วเรื่องเนี้ยไอสัตว์
<laughs> เออ เอามึงยืนยันได้
ไอ้เจ้าโคตรหนักอะเรื่องเนี้ยไอ้เหี้ย
<laughs> โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าฮะ